เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota altis นะครับ รถสวยๆเลย เครื่องเกียร์ดีครับ สภาพดีไม่มีผุเล่มเอกสารชุดโอนครบ ทะเบียนไม่ขาดนะครับ ขับได้ปกติ พวงมาลัยแต่งไฟแต่งครับ ชุดแต่งมีรอบคัน มีชุดเครื่องเสียงชุด power ให้ด้วย ราคาขายเพียง 35,000 บาทเท่านั้นเองราคามอไซค์ครับไปขี่ซิ่งขี่เที่ยวได้สบาย รถสวยๆ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆล้อแม็กสวยๆครับ ยางดอกหนาๆใช้งานอีกยาว ไฟหน้าใสๆเบาะหนังครับ เบาะหนังดำแดงเข้าชุดเข้าสีรถเลยนะครับ พวงมาลัยแต่งหน้าต่างเป็นมือหมุนนะครับ ชุดเครื่องเสียงชุด power พร้อมซิ่งพร้อมเที่ยวครับ สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ 35,000 บาท เบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ